แพนิคภาษีบริษัทข้ามชาตินะเรียกให้มันดูหรูหราหมาเห่าก็
ครับ ครับ
Global Minimum Tax
อาเออหรือว่า จี เอ็ม ที <chuckles> นะครับ
มันก็คือการเรียกเก็บภาษีข้ามชาตินั่นแหละ
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือมันก็เป็นประเด็นนะที่ถกเถียงกันมานมนานละ
ครับ
ว่าเอ๊ะบริษัทที่มีการลงทุนในต่างประเทศนะเป็น conglomerate ขนาดใหญ่
อือฮึ ครับ
นะฮะเป็น multinational corporate เอ่อมันมีวิธีการหลบเลี่ยงภาษีมีวิธีการใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีอะไรเนี่ยที่มันอาจจะทำให้เกิดความแฟร์และความไม่แฟร์
อา
นะแล้วแต่กรณี
อา
ฉะนั้นก็ล่าสุดเนี่ยมันก็มีการรวมตัวกันของกลุ่มหนึ่งร้อยสามสิบประเทศทั่วโลก
อือฮึ
ที่ตั้งขึ้นมาเรียกว่าอะไรนะ
ครับก็เป็นองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนา
ตัวย่อคือ
โอ อี ซี ดี
โอ อี ซี ดี
อ่าฮะ
นะ
ครับ
อ่ะก็ถ้าใกล้ๆบ้านเราเนี่ยอย่าง มาเลเซียสิงคโปร์นะก็เขาจะมีการบังคับใช้เรื่องของ global minimum tax
อือฮึ
ก็พร้อมกับเราคือในปีนี้
อ่าใช่ใช่
ถูกไหมฮะ
ครับ
ส่วนญี่ปุ่นเวียดนามเขาใช้ไปแล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว
อ่าอ่าใช่ไปแล้วนะครับ
นะฮะทั้งนี้เนี่ยเพื่อให้มันเกิดความเท่าเทียมในแง่ของภาษี
อือฮึ
แล้วก็เพื่อเป็นการป้องกันนะฮะวิธีการตัดราคา
อ่าใช่
ตัดราคาก็คือบางประเทศอาจจะ
อือฮึ
มีมาตรการจูงใจทางภาษีเพื่อดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาลงทุน
ครับ
นะแต่บางครั้งเนี่ยหลายกรณีมันเป็นการเอาเปรียบ
อืมอืม
ประเทศคู่ค้าอื่นๆ
อ่าใช่ใช่
ถูกไหมฉะนั้นเพื่อให้เกิดความแฟร์ทุกคนเท่ากันหมด
อืม
ไม่ต้องมีใครมาลดแข่งกัน
อ่าเออ
นะงั้นเก็บเท่ากันหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เอ่อมันมี detail เยอะนะแต่เอาโดยสรุปเนี่ยถ้าบอกว่าวันนี้สมมติมีบริษัทจากประเทศนอกมาลงทุนในในบ้านเราแหมประเทศนอกเรียกซะโบราณเลย
อืม
บริษัทจากเมืองนอกมาลงทุนในประเทศไทย
<chuckles> อ่า <chuckles> ครับเออ
แล้วก็ได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีอะไรอ่ะหลงโจ้งจ่ายอยู่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
นะฮะ
ครับ
ฉะนั้นด้วย global minimum tax ตรงนี้มันก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้รัฐไทย
อือฮึ
สามารถเรียกเก็บ
อืม
นะภาษีได้เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าอ่าใช่
จาก ห้า เป็น สิบห้าเป็นเกณฑ์กำหนด
อ่าใช่ ครับ
ถ้ารัฐไทยยังใจดี
อือฮึอ่าอ่า
ยังจะเก็บ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไป
ครับ
บริษัทเอ่อขออภัยประเทศต้นทาง
อือฮึ
ที่เป็นต้นสังกัดของบริษัทข้ามชาติแห่งนี้
อือฮึ
เขามีสิทธิ์จะใช้สิทธิ์แทนเราได้นะ
อ่า
เขาก็ไปเรียกเก็บที่ต้นทางแทน
อ่าอ่า
คือสิบเปอร์เซ็นต์ รัฐไทยไม่ได้เพราะใจดีไม่ไม่ยอมเก็บเขา
อ่าอ่าอ่าครับ
นะเดี๋ยว ประเทศต้นทางเขาเก็บเอง
อ่าอ่า
เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับ
ครับ
เหมือนกับตัวเงื่อนไขที่เอามาทัดทานกัน
อืมอืม
นะว่าใครอย่าใช้วิธีลดภาษีเพื่อ
อืม
สร้างเรียกว่าเพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันนะในการดึงดูดเงิน
อ่าอ่า
เข้ามาในประเทศอย่าใช้วิธีนั้นโอเคหลักการมันมีอยู่ประมาณนี้เอ่อฉะนั้นต้องบอกว่าเรื่องนี้มันเริ่มต้นมาจากวาระลับของครม.ที่มีการประชุมกัน
ครับ อืม ครับ เออใช่
เออแล้วมันก็ลับจริงๆเราเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันก็ตกข่าวไปบางส่วน
ครับ <chuckles> อืม
แต่ก็ต้องบอกว่าตกกันทั้งประเทศอะนะ
ครับเออ
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายๆหน่วยงานก็ก็ไม่ทันที่จะได้ระวังในเรื่องนี้คือมันมีการหยิบจับมาพูดถึงแหละแต่
อืมอืมอืม อืม
Effective date
ครับ
หนึ่งมกราคมหกแปด
อืมเออ
วันที่มีผลบังคับใช้
ใช่
อ้าวว่ากันไป
ครับ
นะทีนี้ในแง่ของ กฎหมายในบ้านเราเนี่ยมันก็มีคลอดออกมาเป็นเพิ่มเติมคือสองพรกถูกไหม
อืมก็ เป็นสองพรกก็คือเรื่องของว่าด้วยของ อ่าภาษีเพิ่มเติมก็คือไอ้ตัวนี้ฮะตัวของ
อือฮึ
อ่า global minimum tax สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ด้วยกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเป็นกฎหมายที่ออกมาแล้วก็มีผลบังคับใช้อย่างที่เราเห็นกันนี้นะครับ
อันนั้นคือพรกที่หนึ่ง
อ่านะฮะ
ถูกไหมฮะแล้วมันก็จะมีพระราชกำหนดประกอบพรกตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามา
ครับ ครับ ฮะ
ซึ่ง ส่วนประกอบเพิ่มเติมเข้ามาเนี้ยผมว่าน่าสนใจแล้วเดี๋ยวต้องรอดูความชัดเจนว่ามันจะมีการกำหนดเงื่อนไขหลักเกณฑ์กันออกมาอย่างไรเพราะมันจะเกี่ยวข้องกับการที่การจัดว่ากับการที่ว่าการจัดเก็บภาษีเพิ่มเติมในครั้งนี้เนี่ย
ครับ อ่า อือฮึ อือฮึ
มันเพื่อที่จะ หนึ่งคือลดการแข่งขัน
อ่า
ใช่ไหมฮะในเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางภาษี
ครับ
สองเนี่ยมันเพื่อที่จะเอาไปผลักดัน
อือฮึ
ธุรกิจในยุค digitalization
อ่า
นะ
ครับ
พอพูดถึงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของกองทุนสนับสนุนเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ๋อ
ฉะนั้นพรก พระราชกำหนดประกอบเพิ่มเติมตรงนี้นะฮะที่มันออกมาอีกฉบับหนึ่ง
อือฮึ
แหมผมเนี่ยพอดีโพยมันเยอะเลย
ครับ
จริงๆมีจดชื่อที่เป็นทางการเอาไว้แต่เอาเป็นว่ามันคือพระราชกำหนดประกอบเพิ่มเติมนะฮะ
ครับ
ตัวพรกแรกที่จะเป็นการจัดเก็บตัว จี เอ็ม ที
อือฮึ
เอ่อเขาก็กำหนดว่าให้มีการนำเอาภาษีส่วนเพิ่มที่รัฐจัดเก็บมาได้เนี่ย
ฮะ
นะฮะครึ่งหนึ่งให้นำส่งเข้าไปในกองทุนเพื่อการค้นคว้าและวิจัยอะไรสักอย่างมันมีชื่อเรียกของมันอยู่
อ่าครับ
นะแล้วกองทุนนี้ก็จะมีหน้าที่ไปอุดหนุน
อือฮึ
บริษัทห้างร้านต่างๆ
อือฮึ
ที่มีการศึกษาค้นคว้าวิจัยในเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกัน ที่อยู่ในเนื้อเรื่องเดียวกัน
อ๋อ ครับ
งั้นก็เอาละมันก็จะเป็นหนึ่งในวิธีการที่ว่าบริษัทไหนที่ปัจจุบันอาจจะจ่าย สองเปอร์เซ็นต์ อาจจะจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ต้องจ่าย สิบห้า สมมติว่าจ่าย ห้า อยู่
ครับ
ต้องไปจ่าย สิบห้า นั้นเพิ่มเติมมาอีก สิบ ถูกไหม
อ่าใช่
สิบ นี่ก็คือหมายถึงที่รัฐจัดเก็บได้เพิ่มเติมด้วย
ถูก
นะครึ่งหนึ่งเนี่ยคือ ห้าเปอร์เซ็นต์มันต้องตัดเข้าไปไว้ในกองทุนแล้วกองทุนก็มีหน้าที่ต้องสนับสนุนกลับมา
อือฮึ อา อา
นั่นเท่ากับว่าหลงโจ้งจริงๆนะจากห้าไปจ่ายเป็นสิบห้าแต่เดี๋ยวได้รับการอุดหนุนกลับมา
ครับ อืม
อีกห้า
ครับ
ก็เท่ากับว่าจ่ายเพิ่มจริงๆแค่ห้า
อาๆใช่แค่ห้า
จากห้าก็จ่ายเพิ่มอีกห้า
อา
อันนี้บวกลบคูณหารแล้วนะ
อาๆๆ
โอเคงั้นก็หลักการคร่าวๆมันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็โดยสรุปเนี่ยพี่สุประชัยฮะ
ครับ ครับ
ผมว่ามันก็ตรงไปตรงมา
อือฮึ
บริษัทไหนที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุด
อืม
นั่นก็คือเอ่อบริษัทที่ ใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษี
ครับ
มามากที่สุดก่อนหน้านี้
อ่าใช่นะครับ
บี โอ ไอ
<laughs> บี โอ ไอ หลักๆเลย บี โอ ไอ
คือ บี โอ ไอ เนี่ยเขาให้สิทธิประโยชน์สองส่วนถูกไหม
อ่า
มันมีสิทธิประโยชน์ทางภาษี
ครับ
แล้วก็สิทธิประโยชน์ที่ไม่ใช่ภาษี
อ่าที่ไม่ใช่ภาษีด้วย
ไอ้ที่ไม่ใช่ภาษีเนี่ยคงไม่ใช่ประเด็นไม่ต้องพูดถึงกัน
ครับ
ไอ้ที่ไม่ใช่ภาษีมันก็จะเป็นเรื่องของการอนุญาตให้เข้ามาพำนักในประเทศไทย
อืม
นะเดินทางเข้าออกได้สะดวกสามารถทำงานได้ถือครองที่ดินได้อะไรพวกนั้นว่ากันไปแต่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไอ้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงคือสิทธิประโยชน์ทางภาษี
ครับ อ่า ครับ อืม
ซึ่งผู้ที่ได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีเหล่านี้ก็ยกตัวอย่างซิมันทำอะไรได้บ้าง
ครับ เอ่ออย่างกรณีของยกเว้น การลดหย่อนอากรนำเข้าพวกเครื่องจักร
อืม
วัสดุต่างๆที่จะนำเข้ามาอันนี้เป็นอากรขาเข้าแล้วก็ภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยลดลงไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็คืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายถึงว่าปกติเนี่ยภาษีนิติบุคคลเนี่ย โดยปกติคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะของบริษัททั่วไปแต่ถ้าได้รับการส่งเสริม บี โอ ไอ เนี่ยก็ลดลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็จะเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแบบเนี้ยตัวอย่างนะครับ
แล้วอาจจะมีการเอาพวก ค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปา
อ่า
ค่าใช้จ่ายในการขนส่งอันนี้ก็ไปลดได้ทั้งสองเท่า
ครับ อ่าใช่
ถ้าได้รับสิทธิ์ บี โอ ไอ ถูกไหม
ใช่ใช่ถ้าได้สิทธิ์ บี โอ ไอ นะครับ
นะจะมีการหักค่าใช้จ่ายสำหรับการติดตั้งหรือก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มเติมอีก
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ยกเว้นอากรนำเข้าวัตถุดิบหรือวัสดุที่จำเป็นที่นำเข้าเพื่อการผลิตเพื่อการส่งออก
ครับ
นะก็อันนี้แหละคือ criteria ของสิทธิประโยชน์ทางภาษี
อ่าใช่แล้วก็ถ้าเกิดบริษัทนั้นมีการจ่ายปันผลได้ดีก็มารับลดหย่อนได้ได้
อืม
ในแง่ของสิทธิประโยชน์ทางภาษีไม่ต้องเสียภาษี
ก็ตรงไปตรงมาว่าบริษัทที่จะได้รับผลกระทบ
อ่า ครับ
มากที่สุด
อือหือ
จากเรื่องของ global minimum tax
ครับ
ก็คือผู้ที่ใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีมามากที่สุดก่อนหน้านี้
อ่าใช่
แล้วก็ด้วยเงื่อนไขของ global minimum tax ตรงนี้เนี่ย
ครับ
ต่อไปสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่เกิดขึ้นจาก บี โอ ไอ อาจจะหายไปนะ
อืมเออเพราะมันโดนหักล้างโดยตัวนี้ถูกป่ะฮะ
หรือแม้หักไปแต่มันก็ต้องจ่ายตามเงื่อนไขของ
อือหือ
จี เอ็ม ที อยู่ดี
เออเออใช่
แล้วจะมีไปทำไมถูกไหม
เออเออใช่ครับ
นะ มันก็เลยเป็นที่มาของการประเมินนะครับ
อืม อือหือ
สำหรับหุ้นเป็นรายตัว
อ่า
ว่าใครจะได้รับผลกระทบมากผลกระทบน้อยหรือไม่ได้รับผลกระทบอย่างไร
อือหือ อ่า
กรณีนี้ชัดเจนว่าผู้ที่ไม่ได้รับผลกระทบเลยนั่นคือผู้ที่เสียภาษีโดยรวมเนี่ย
อือหือ
มากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว
อ่าใช่
ใช่ไหมฮะถ้าตามงบการเงินที่เราสำรวจมาดูเนี่ยก็จะมีอย่าง
อือหือ
ซี พี เอฟ
อ่า ซี พี เอฟ เนี่ย
เอ่อ เบทาโกร
อ่าเบทาโกอ่า
พวกนี้จ่ายเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว
ใช่ใช่ที่เป็นบริษัทข้ามชาตินะ
บริษัทข้ามชาติที่มีรายได้
อ่า ครับ
มากกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านยูโรขึ้นไป
อ่าใช่ต่อ
เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านยูโรนี่มันประมาณเท่าไหร่
ก็ สองหมื่นแปดพันล้านต่อปี
แสนเนาะ
สองหมื่นสองหมื่นแปดโดยประมาณ
สองหมื่นแปดพัน เองเหรอทำไมน้อยจัง
สองหมื่นแปดพันกว่าล้าน
โอเค สองหมื่นแปดพัน
อ่าสองหมื่นแปดพันกว่าล้านอันนี้คือรายได้โดยรวมนะรายได้นะ
โอ้แต่มันน้อยนะจริงๆทุกบริษัทเดี๋ยวนี้ก็เป็นหมื่นกันหมดแล้วนะ
อืม <laughs> เป็น ใช่ใช่นะครับ
อ่าแต่ถ้าเอาชัดๆเลยแล้วที่เป็นประเด็นพูดคุยกันเมื่อวานนี้คือคนก็จะพุ่งเป้าไปที่กลุ่มส่งออกก่อน
อือหือ อ่าส่งออก
มีพวกส่งออกแล้วพวกไปลงทุนต่างประเทศใช่ไหม
อ่าใช่อันนี้เนี่ยก็ก็จะโดนเพราะว่ามันอยู่ในเงื่อนไขของบริษัทข้ามชาติแล้วก็ส่วนใหญ่พวกเนี้ย รายได้เขาเกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านยูโร
อืม
นะครับนะฮะ
แต่ทีนี้ก็ถ้าดูเนี่ยอย่างเบทาโกรอย่าง ซี พี เอฟ อันนี้เขาจ่ายเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว
อ่าเกินอยู่แล้ว
อันนี้คือเคสที่ไม่น่าจะได้รับผลกระทบ
ไม่ได้ผลกระทบใช่
นะเอ่อกลับมาที่เคสที่จะได้รับผลกระทบหนักที่สุด
อืมหนักที่สุดนะหนักที่สุด
จากการสำรวจ
ครับ
ก็หนีไม่พ้น
อ่า DELTA
อืมเพราะ DELTA ปัจจุบันนี้จ่ายอยู่ที่
สองเปอร์เซ็นต์ ฮะ สองเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะ DELTA เนี่ยก็เนื่องจากว่าได้รับสิทธิประโยชน์อย่างที่บอกฮะ บี โอ ไอ ไง
อืม
นะฮะในช่วงที่ผ่านมานะครับ สองเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนต่าง ระหว่างตัวของ จี เอ็ม ที เนี่ยก็คือ จี เอ็ม ที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะปัจจุบัน
อืม
DELTA เสีย สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนต่างคือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กลายเป็นที่มาว่าเอ๊ะทำไมถึงกระรับผลกระทบมากสุดอย่างที่คุณมาพูดถึงว่าบริษัทไหนที่ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีเนี่ยเยอะเนี่ยก็จะโดนเยอะนะครับในส่วนตรงนี้
อืม
อีกหนึ่งบริษัทฮะก็เป็นบริษัทขนาดใหญ่เป็น worldwide เหมือนกันฮะนั่นก็คือกองดีของไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดหรือว่า ที ยู อันนี้ก็ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีด้วยเช่นกันนะครับปัจจุบันเนี่ยโดยเฉลี่ยนะเสียภาษีอยู่ประมาณสัก เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะก็อันนี้ถ้าดูส่วนต่างก็จะเหลือประมาณสัก เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกหนึ่งบริษัทครับอย่างกรณีของศรีตรังอโกนะครับหรือว่า เอส ที เอ ปัจจุบันเนี่ยเสียภาษีอยู่ประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนต่างก็ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ จากตัวของ จี เอ็ม ที อันเนี้ยอันนี้ยกตัวอย่าง
อืม
สาม บริษัทที่เป็นบริษัทที่ขนาดใหญ่และเป็นบริษัทข้ามชาติที่ดูแล้วการเสียภาษีของเขาเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยก็เนื่องจากว่าเขาได้รับสิทธิประโยชน์ทั้ง บี โอ ไอ และสิทธิประโยชน์อื่นๆต่างๆเนี่ยมันทำให้เขาเสียภาษีค่อนข้างจะน้อยนะณตอนนี้นะครับ
แต่ก็ต้องเอ่อ เรียนย้ำนะฮะ
ครับ
เอ่อเรียนย้ำว่าตรงนี้เป็นเพียงการ สำรวจ
อือหือ
ข้อมูลแล้วก็ประเมินในเบื้องต้นเท่านั้น
ในเบื้องต้นในเบื้องต้น
นะฮะอันนี้ก็ตามงบการเงินใช่ไหมกรณี
ครับ
DELTA ที ยู เอส ที เอ ว่าเขาจ่ายภาษี
อือหือ
หรืออัตราภาษีเขาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่
อ่าใช่
ใช่ไหมฮะงั้นถ้ายึดโยงตรงนี้เนี่ยเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจน ผมได้ชื่อมาแล้วฮะ
อือหือ
ต้องบอกว่ามันมีกฎหมายออกมาสองฉบับ
ครับ
อันแรกเนี่ยเป็นพรกภาษีส่วนเพิ่มของกระทรวงการคลัง
อ่า ใช่ใช่
อันนี้ก็คือที่จะเกี่ยวข้องกับการจัดเก็บ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ถูกใช่ครับ
แล้วก็จะมีร่างพระราชกำหนดการแก้ไขพระราชบัญญัติการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศสำหรับอุตสาหกรรมเป้าหมาย
อืม
อันนี้จะเป็นของทางคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน ก็คือบี
อ๋อ
โอ ไอ
บี โอ ไอ
ซึ่งไอ้ส่วนเพิ่มเติมตรงนี้แหละ
อืม
ที่ว่าจะเป็นการใช้เพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศสำหรับอุตสาหกรรมเป้าหมายซึ่งถ้าพูดถึงอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศไทยในปัจจุบันนี้ณวินาทีนี้เนี่ยมันก็หนีไม่พ้นเรื่องของธุรกิจดิจิทัล
อือฮึ ครับ อ่าใช่ใช่
ถูกไหมฮะ
ครับ
นั้นเองก็ในทางปฏิบัติเนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่าเขาจะมีการกำหนดเงื่อนไขหลักเกณฑ์ออกมาอย่างไรแต่โดยหลักการเนี่ยเบื้องต้นนะฮะก็อย่างที่บอกเช่นถ้าอ่าบอก
อือฮึ
DELTA จ่ายอยู่ สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ส่วนเพิ่มที่ต้องจ่ายคือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
อ่าใช่
แต่ทีเนี้ยไอตัว
กองทุนที่ว่า
พระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
เขาก็จะมีการกำหนดให้ต้องมีการนำเอาส่วน ต่างส่วนเพิ่มเติมที่รัฐจัดเก็บเข้ามาได้เนี่ยครึ่งหนึ่งส่งเข้าไปที่กองทุน
อืม
เพื่อที่จะไปพัฒนาหรือไปเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน
ครับ อา
ให้กับเอกชน
อา
นะและกองทุนเนี่ยก็มีหน้าที่เอาเงินตรงนั้นกลับมาอุดหนุน
อืม
ใช่ไหมฮะฉะนั้นกรณีนี้ถ้าตีกลมๆบอก
ครับ
DELTA จ่ายเพิ่มสิบสาม
อือฮึ
รัฐจัดเก็บได้เพิ่มสิบสาม
ครับ
ครึ่งหนึ่งของสิบสามที่ต้องส่งเข้ากองทุนคือ หกจุดห้า
อืมๆ
กองทุนก็ต้องเอา หกจุดห้า นั้นกลับมาอุดหนุน
อืม
นะฮะ
ครับ
นั่นเองก็เท่ากับว่าที่ DELTA ต้องจ่ายเพิ่มจริงๆ
อือฮึ
ก็คือแค่ หกจุดห้า
อาแค่
จากสอง มาเป็น แปดจุดห้า
อา ๆ
ถูกไหมฮะเพราะอีกหกจุดห้า
ครับ
เนี่ยก็ไปรอการสนับสนุนจากกองทุน
อือฮึ อา ๆ ๆ นะครับ
นะ เอออย่างกรณีของ เอส ที เอปัจจุบันจ่ายอยู่
ครับ
สิบสอง
อืม
ต้องจ่ายเพิ่มอีกสามนี่แปลว่าเขาก็จะได้
ครับ
หนึ่งจุดห้า กลับมา
อา
ก็เพิ่มจริงๆก็แค่ หนึ่งจุดห้า
อา ๆ โดยประมาณ เออ หนึ่งจุดห้า นะครับ อืม
โอเคก็ก็ประมาณนี้นะแต่ต้องย้ำว่าตรงนี้เป็นเพียงการสำรวจแล้วก็ประเมินในเบื้องต้นเท่านั้นเอง
ครับ อืม อา ๆ ๆใช่
เราต้องรอว่าทางบริษัทเนี่ยเขาจะมีการ
ๆ อือฮึ
เอ่อเปิดเผยข้อมูลหรือจะมีการชี้แจงอะไรอย่างไรกันต่อ
อา
แล้วก็ที่สำคัญงบการเงินในแต่ละงวดมันก็จะเป็นตัวบ่งบอกเองนั่นแหละ
ใช่ และที่สำคัญคือไอ้ร่าง เอ่อ กฎหมายอีกฉบับหนึ่งที่ว่าเนี่ย มันเริ่มบังคับใช้เมื่อไหร่ด้วยนะฮะอันตัวนี้ก็จะเป็นการบ่งบอกไทม์ไลน์ที่สำคัญ
อืม
เพราะว่าอย่าลืมนะฮะ เขาเริ่มใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะไม่ผลกระทบจริงๆเนี่ย มันจะเกิดขึ้นในงบการเงินปี หกแปด ซึ่งก็อีกปีหนึ่งเลยนะ
อืม
ก็รอสิ้นปีอะ รอสิ้นปีแหละ จะ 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 จะได้รับผลกระทบจากตรงนี้ เนื่องจากว่าปี หกเจ็ด เนี่ยจะไม่เกี่ยวนะ จะไม่เกี่ยวกันนะครับ
อืมฮึ อ่ะโอเคก็โดยสรุปคุยกับนักวิเคราะห์หลายท่านหรืออย่างคุณกันทราเมื่อเช้านี้ในฐานะผู้บริหารของบริษัทหลักทรัพย์เนี่ย
ครับ ครับ อือฮึ
ก็บอกว่ามันน่าจะเป็น overreaction นะ
อา
สำหรับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้คือดูผิวเผินโอเค
ครับ
DELTA เนี่ยน่าจะได้รับผลกระทบมากที่สุดแต่ถามว่าเออมันจะมากน้อยขนาดไหนมันต้องรอดูความชัดเจนของพรกส่วนเพิ่มเติม
อืม เออใช่
ตรงนี้ด้วยที่
อา
ดูแล้วก็ยังไม่มีใครเอามาพูดถึงเยอะนะ
เออ ๆ ๆใช่ๆอืม
มันมีกฎหมายสองฉบับที่ออกมาตามวาระรับของครม.
อา
แล้วก็เสนอกฤษฎีกาแล้วแล้วก็ประกาศแล้ว
อืมใช่
ถูกไหมฮะมันมีอยู่สองฉบับ
โอ้ ผมว่าน่าสนใจบริษัทไหนที่มี อาร์ แอนด์ ดี เยอะๆนะ
นั่นแหละ
โอ้โฮ อันนี้นะ อันนี้นะ
ถูกไหมเพราะอย่าง ที ยู เขาก็ต้องมี อาร์ แอนด์ ดี
ใช่
DELTA นี้ยิ่งต้องมี
ต้องมีเลย เออ หรือว่าอย่างตัวของ เอส ที เอ ก็ต้องมีเหมือนกัน
เอส ที เอ ก็ต้องมี อาร์ แอนด์ดี
เออ
เกี่ยวกับยางพารา
เออ ใช่ ตรงนี้ใช่
ถูกไหม
ใช่ อาร์ แอนด์ ดี กับยางพารา เกี่ยวกับเทรนด์ใหม่
อืม
เออ นะครับ นะครับ
อ้าวก็เล่นเอาซะงอมเลยนะฮะ
อือฮึ อา <laughs> ครับ
<laughs> เมื่อวานนี้แต่เช้านี้ก็ rebound ขึ้นมาได้ระดับหนึ่ง
อือฮึ อือฮึ
นะก็ rebound ขึ้นมาได้ประมาณ โอ้โห
โอ้ขึ้นมา
ตอนแรกเห็น rebound ไปเป็น สิบ จุด นี่เหลือ สอง จุดแล้วเหรอ
<laughs> ครับก็ก็คือจากเดิมเนี่ย DELTA พาพาพา rebound กันนะแต่ตอนนี้ก็ย่อตัวลงไปแล้วจากเดิม DELTA เนี่ยตอนแรกนะก็คือเมื่อวานเนี่ย DELTA พาลงใช่ไหมฮะแล้วก็ถ้าดูจากราคาหุ้นเนี่ยตรงเนี้ยคือ DELTA เนี่ยตอนแรกขึ้นไป high อยู่ที่หนึ่งบาทเอ่อหนึ่งร้อยสี่สิบสองบาทห้าสิบเลยนะแต่ตอนนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทห้าสิบไงอ่าก็เลยทำให้แบบเนี่ยเพลาๆการ
อืม
rebound ลงมานะครับ